ไอตัวนี้มันเป็นไฟโชว์ power เนาะพี่ เป็นไฟเฟส RST
จะติดตลอด
ก็ส่วนใหญ่จะโชว์ตลอด ยกเว้นไฟ main มันเราไปสับเบรกเกอร์ หรือว่าไฟมันดับ ตัวนี้ก็จะโชว์ก็จะหายไป หรืออีกอย่างหนึ่งถ้าหายไปคือหลอดเสียครับ แต่โดยปกติถ้าไฟจ่ายมาครบก็คือครบเฟส RST นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นโวลต์มิเตอร์ไว้สำหรับวัดแรงดันไฟฟ้าที่เข้ามา
ครับ
ถ้าเราจะ test มันจะมีสวิตช์ให้บิดนะพี่ มันจะมีเฟส R เฟส S เฟส T ที่สมมติพี่จะวัด
RST
สักตัวหนึ่งตอนนี้เฟส S เนี่ย
400
ประมาณ 400 หน่อยๆ
400 วนนะ
400 นิดๆ 400 ประมาณ 405 อันนี้เฟส T ส่วนใหญ่แรงดันเนี่ยทุกเฟสจะเท่ากันหมด ถ้าปกตินะก็คือไฟที่จ่ายมาเนี่ย 380 โดยประมาณนะทุกเฟส อันนี้ไม่ขึ้นอยู่แล้ว อันนี้ไฟทั่วไป 220 นะครับ
ไม่ได้เอาลง
อันนี้ 220 อันนี้ไฟ single phase อันนี้ไฟ3เฟส อันนี้เช็คแรงดันนะ ต่อไปแอม
แอมกระแส
อันนี้ที่ศูนย์ใช่ไหมฮะอันนี้เช็คค่ากระแส สมมติผมลองเปิดปั๊มสักตัวหนึ่ง สมมติพี่อยากลอง test ผมเปิด
อีกทีหนึ่ง
ลองเอาเครื่องเติมอากาศแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้มันเป็นปั๊มสูบแล้วบางทีน้ำมันยังไม่เยอะ เปิดไปเดี๋ยวน้ำมันไม่พอ
นะ
ผมลองปุ๊บลอง run นะ อันนี้ตัว ejector นะฮะ
ไม่เห็นเข็มมันกระดิกเลย
เดี๋ยวก่อนนะ
บอกว่าไม่กระดิกนะวันนั้นกระดิกอยู่
วันนั้นพี่เขาปรับให้แข็งไงพี่เขาปรับให้
ปรับแอมมันปรับได้ไหมครับ
ปรับให้มันแข็งคือใช่พี่เขาหมุนให้มันแข็งมาก
ตรงนี้เหรอ
อืม
วันที่มาลองกันวันนั้น
ที่โรงพยาบาลเขาก็ปรับอืม
ใช่ โอเคมันเจ็บแล้วแค่นั้นแหละ ครับ
เหรอ
ครับ
เฮ้ยมันต้องมีค่าตั้งสิ
นั่นนะ
แล้ว พี่เขาเองเขาปรับ
มันก็ปัก
หนักขึ้นเลยน่ะ
ไม่ใช่เหรอ
แต่นี่เราหมุนแล้วก็ต้องดูเข็มเอาดิเพราะว่า นั่นน่ะ
โอ้ยมันจะขึ้น
วันนั้นเขา
ประมาณ 40แล้ว
ตั้งให้แล้ววันนั้น
ตั้งยังไง
เขาตั้งแล้วพี่วันนั้น
ทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ
ไปตั้งออนเขาตั้งออกมา
เออมันกระดิกกระดิกแค่นิดเดียว
แต่มันกระดิกขึ้นหน่อย
หรือว่าอ๋อผมรู้แล้วพี่เล้งมันอะ
วันนั้นเปิด
อืม
คือเครื่องเติมอากาศอะมันขนาดไม่ใหญ่
ใช่
ถ้าจะเอาชัวร์พี่ต้องเอาคลิปแอมดีกว่า
อ๋อที
ช่างเสน่ห์เอาคลิปแอมให้ผมหน่อย เพราะว่าเนี่ยพี่ดูดิมัน0 ถึง 100เลยเผลอๆไอ้ตัวเนี้ยกินแค่ศูนย์จุดกว่าๆอย่างเงี้ย
ใช่
เวลามันพอมันขยับเนี่ย
นิดเดียว
ขยับนิดเดียวค่ะพี่
วันนั้นเปิดแทบทุกตัวขึ้นไม่ขึ้นแค่ถึง
ไม่ถึงศูนย์ไม่ถึงเลยตัวนั้น
เลข 20เลย
แบบสมมติผมลองเปิดทุกตัวเลยนะพี่
อ่ะลอง
อันเนี้ยกระแสต้องกินหนักมากแล้ว
อันนี้แมนนวลแล้วนะ
มันจะขึ้นสักเท่าไหร่ manual นะ manual เนี่ย
โอ้แล้วมีแต่ภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลย
อันเนี้ยเดี๋ยวถ้าพี่อยากได้เดี๋ยวผมปริ้นภาษาไทยมาแปะให้ติ๊กเกอร์
ดีดี
เดี๋ยวผมจะเขียนว่าเครื่องสูบน้ำ
ใช่
แล้วก็เขียนว่าบ่อสูบเครื่องสูบน้ำหนึ่งเครื่องสูบน้ำสอง
อืม อ่ะ ใช่เติมอาการหนึ่งเติมอาการสอง
อันนี้เติมอากาศบ่อไหนบ่อปรับสภาพ
เออ เออ
เป็นมีเติมอากาศตัวไหนบ้าง อย่างเงี้ยครับแล้วอันนี้สมมติบ่อเติมอากาศบ่อเติมอากาศมันก็จะมีสองบ่ออีกเพราะว่ามันแยกซ้ายขวา บ่อเติมอากาศนะ เดี๋ยวผมเอาภาษาไทยมาแปะให้ครับ
อยู่เกาะไว้ ไม่ให้ เอออยู่เกาะไว้อยู่มาดูน้ำเสีย
อ่ะเดี๋ยวลอง ป๋าลอง
ที่โทรไปไม่รับเนี่ยเออครับผมเดี๋ยวไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะลองตัวที่ห้า
ยังไงเดี๋ยวโทรไปเดี๋ยวไปถึงแล้วโทรไปครับผมครับ
อืม
ลายห้า ห้าครับ ตัวที่ห้า
มันทำไมเขาไม่สร้างให้มันหลังคามากกว่านี้มันโดนฝนโดนอะไรมันก็
เออแล้วนี่ถ้าฝนสาดฝน
โดนฝนไม่เป็นไรค่ะ
ฝนสาดแล้วทำไงอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรแน่นะ
ค่ะ
เหรอ
ตู้นี้โดนฝนได้ค่ะ
ฝนสาดไม่เป็นไรเหรอ
ตัวนี้ไม่เป็นไรครับพี่มัน outdoor ครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เหมาะสำหรับประเภท outdoor
เอาดอเลย
อะไรวะ เอาดอคืออยู่นอก
เนี่ยครับพี่
บางตู้หนู
สถานที่ได้
บางตู้หนูติดกลาง
อันเนี้ย 1.47 เนี่ยพี่ขึ้นนิดเดียวเอง
กลางพื้น
อันนี้จับกระแส ทุกเฟสเลยนะพี่ ตัว
เอาสีดำ
1.47
อืม
อันนี้ 1.28 อันนี้
1.28
ไม่ต่าง
อีกเฟสหนึ่งครับ
จะอยู่เป็นที่
อันนี้เฟส
มันไม่เยอะนี่ 1.51
1.4 1.5
แรง
เนี่ยมันจะอยู่ประมาณเนี้ยตัวละหนึ่งกว่าๆเองพี่แต่ไอตัว เล้งของแอมเนี่ย มันโดดไปถึงร้อยอะ0 ถึง 100พี่ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์มันนิดเดียวเองไง มันอาจจะมองไม่ชัดอะ แต่ปกติของพี่ก็น่าจะมีเช็ค ไฟใช่ไหม
มี
ว่าไฟแต่ละตัวมันกินกระแสประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อันนี้ช่างไฟก็ดูแล
อ่า
<laughs> เพราะว่าของนี้ถ้ามีปัญหาก็เรียกช่างไฟฟ้าก็มาดู
ครับ
ผมก็อยู่นานนะ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็น
ผมจะดูมอเตอร์มันโหลดไหมอะไรประมาณนี้
ครับอันนี้กิโลวัตต์อาว อันนี้วัดเหมือนมิเตอร์ไฟครับพี่
ใช่ครับ
สมมุติวันนี้พี่มาวัดทุก9 โมงเช้าพี่ก็มาจดว่า
จดตรงนั้น
ว่าวันนี้กินไปกี่แอมป์
เออ
ไอ้กินไปกี่กิโลวัตต์อาวครับ
อืม
อันนี้เป็นส่วนใหญ่เก็บข้อมูลเรื่องค่าไฟ
ครับ
ครับส่วนอันนี้ก็เป็นเบรกเกอร์ main ของตู้
นี่ออก
main 100 แอมป์อันนี้
นี่ปิด
on อยู่ครับถ้า
ไม่แล้วนี่ตัดนี่แล้วไฟ ทีเดียวจบเลยใช่ไหม
ระบบก็หยุดหมดเลยทุกตัว
ครับผม
อันนี้เบรกเกอร์ย่อยของปั๊มแต่ละตัวเนี่ย มันก็จะเรียงนะ CD 1ก็คือ Circuit Breaker
อืม
1ไล่มา1 2 3 4 5 6
เจ็ดตัวนึง
มันค่ามานี่7 8 9ใช่ไหมฮะ10 11 12 13 14 15 16 17แสดงว่าตู้เนี้ยมีเครื่องจักรประมาณสัก17ชุด
ไม่แล้วกรณีที่ว่าเรายกมอเตอร์อะไรเราก็ต้องมา off ตรงนี้เลย
off ตรงนี้ครับพี่
off เป็น off ยังไงรู้ว่า off ตัวนี้เลย
off ตัวย่อยก่อนก็ได้แล้วค่อย off ตัวใหญ่ก็ได้ครับพี่ หรือ off ตัวใหญ่ทีเดียวก็ได้
ทีเดียวไปเลยนะ
ครับถ้าสมมติพี่จะมาซ่อมแซมหรือว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องงานไฟ
กลัว ใช่ เกิดขยะมันไปลำอะไรมอเตอร์อะไร
off ก็ได้ครับพี่
ตัวบนเลยใช่ไหม
ครับ แล้วก็
ไม่แล้วถามว่าถ้า off ตัวบนแล้วเราต้อง off ตัวนี้ก่อนไหม
ต้อง off ก่อนพี่
off ปุ่มนี้ก่อนไหม
off
ต้อง off
พี่ก็ off สวิตช์ก่อน
off ให้หมดเลยไหมแล้วก็ปิด
off สวิตช์ก่อนใช่ off หมดก่อนแล้วพี่ก็ค่อยมา off เบรกเกอร์ครับ
ครับ
เพราะไม่อย่างนั้นถ้าพี่ไม่ off ตัวเนี้ยพี่เปิดตรงเนี้ยอันนี้ก็สตาร์ทเลยนะ
ใช่ใช่ดิ
<laughs> พี่ค่อยมาเป็นลำดับขั้นดีกว่าปิดอันย่อยก่อนแล้วค่อยไปปิดใหญ่
ครับผม ครับ
ฮะ แล้วก็ไอตัวนี้มันก็เป็น circuit breaker เนาะพี่อันเนี้ยมันไล่ตามนี้เลยนะพี่หน้าตู้อะสมมติ
ตามนี้เลยใช่ไหม
เบรกเกอร์ตัวที่1ก็คือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 16
17ไอ้ตัวนี้
17รู้สึกจะเป็นตัวจ่ายของตัวชุด
ใช่
ฆ่าเชื้อโรคไอ้แม่ไอชุด UV ครับ
ใช้เบเกอร์อย่างเดียว
มี UV ด้วยเหรอ
เนี่ยครับมี UV ฆ่าเชื้อโรคอีกถ้าสมมติอันเนี้ยพี่เอาก๊อกน้ำที่ทำไว้ไปรดน้ำต้นไม้ได้
สายไฟอะไรนะมันเป็นงั้นอ่ะ
อ๋อสายไฟหนู
อันนี้เป็นปั๊ม
ไม่สูบจากโบ
ต่อไป
บ่อสุดท้ายพี่
ตัด
เออเอามาพัน UV นี่แล้วเราไปสูบเออดีเว้ย
มาผ่านกรองก่อน มาผ่านกรองแล้วก็ผ่านเครื่อง UV อันนี้หลอด UV
อืม เหมือนกับโรงพยาบาลศิริราชเลยอ่ะ
ก็
ก็จะมีบอคอลีนแล้วมีอุลตราไวโอเลตด้วย
สมมติ คลอรีนอันนั้นไว้สำหรับปล่อยน้ำทิ้ง
อืม
แต่ถ้าพี่จะเปิดน้ำก๊อกอันนี้มันก็จะผ่านฆ่าเชื้อโรคอันนี้ด้วย
อืม
เหมือนว่า
สามารถเอาไปรดน้ำอะไรได้
แต่ความจริงอะน้ำที่พี่เอามาผ่าน UV มันก็ผ่านฆ่าเชื้อโรคด้วยนะเพราะมันบ่อเดียวกันไง
อืมดีเว้ย
แต่พี่ถ้าเน้นนะใช้งานนะพี่เอาไปรดน้ำต้นไม้พอ
อย่ามาล้างหน้านะ
ใช้บ่อรดน้ำต้นไม้อย่าล้างหน้าอย่าเอาไป
คงจะไม่มาลดแล้วเนาะ
สมมติถ้าต่อไปตรงแถวนี้มันมี
อ่าก็ทำ
หญ้ามีต้นไม้มีอะไรอย่างเงี้ยนะรู้ว่ามันปลูกต้นไม้เนี่ย
ใช่ ครับ
ปลูกผักผลไม้
ครับอ๋อก็ทำเพื่อไว้แต่คงไม่มาแล้วครับ
ครับ แล้วก็
คงจะดูแค่ตัวนี้แหล้วครับ
ไฟเนี่ยมันจะมี3แบบอันนี้ไฟเหลืองเนี่ยโชว์พวกสถานะคือลูกลอยต่างๆมันก็จะเขียนว่า
อืม
low level
อ่า
ของ SP SP มันก็คือปั๊มสูบ ตัว 1 2 อันนี้ high level คืออันนี้บ่อเดียวกันแต่อันนี้ลูกล่างคือลูก low อันนี้คือลูก high
อ๋อมันจะมี low high
แต่มันเป็นภาษาอังกฤษ ครับเนี่ยอันนี้มันก็จะเป็นของ
นี่ก็ low high low high
low high ของมันก็เขียนว่าชื่อปั๊มของ EQP EQP ก็คือบ่อปรับสภาพ low ของบ่อปรับสภาพ 1 2 low high ของบ่อปรับสภาพ 1 2 ครับ
อ๋อจะมี low high ทีนี้ก็ต้อง
อันนี้บ่อสูบออก EFP ครับแต่เดี๋ยวผมมาติดชื่อภาษาไทยให้พี่อ่านง่ายกว่า
ดีกว่า ครับ
อันนี้อาจจะภาษาอังกฤษเพราะว่า
อันนี้อาราม
แต่ถ้าพี่ไปดูชื่อในแบบอะปั๊มมันก็จะตรงอยู่ใน
ตรงนี้เลยใช่ไหมตรงคู่มือเลยใช่ไหม
แบบรู้สึกว่าอ๋อมีไหม เดี๋ยวผม
แล้วนี่ให้ไว้ป่ะเนี่ย
เดี๋ยวให้ครับให้พี่ทั้งหมดเลย
เออ ต้องให้ไว้นะครับ
เดี๋ยวถ้าไม่พอขอเพิ่มได้พี่ไม่เป็นไร อ๋ออันนี้แบบมันไม่ชัดนะเนาะ แต่มันก็จะมีเขียนภาษาอังกฤษเนี่ยอย่างแต่พี่อาจจะอ่านไม่ชัดเพราะว่า บอกมันปริ้นมาไม่ชัดเนี่ย SP 1 SP 1 SP 2เนี่ย ตามตำแหน่ง อันนี้คือสวิตช์ของ SP 1 SP 2ถ้าพี่ดูแบบมันก็จะอยู่ตำแหน่งเนี้ย
อืม
EJ 1แต่อันนี้มันไม่ชัดเดี๋ยวผมว่าปริ้นมาให้มันชัดๆดีกว่า EJ 1 EJ 2 EQP 1 EQP 2มันก็จะไล่ไปอ่ะมันไอชื่อภาษาอังกฤษอะมันจะอยู่ตามตำแหน่งในแบบอยู่แล้ว
ไม่
คือถ้าพี่เช็คง่ายๆสมมติปั๊มตัวเนี้ยมันอยู่ฝาไหนพี่ก็เปิดแบบดูว่ามันรหัสเนี่ยมันอยู่ตรงฝาไหน ก็ไปเปิดตามฝานั้น
ครับ
ส่วนสถานะที่ผมบอกอ่ะ
โอ้แล้ว โอ้จริงอ่ะ
อันเนี้ยเหลืองสถานะลูกลอยหมดเลยนะพี่
คนถ่ายแล้วโบ้
ไอตัวนี้ buzzer alarm
ครับ
กี่ล้านเนี่ย
<laughs> เอ๊มีช่างเสน่ห์มีไอ้นี่ปะ
อยากรู้กี่ล้าน
ไขควง
หืม
เช็ค lamp ไหมเช็ค lamp
กี่ล้าน
เช็คแล้วเราไม่มี
ตะกี้ กี้อะไรอ่ะอ๋อ
พรุ่งนี้
ลงมาน่ะ 22
เช็คด้านใน
โอ้มีเช็คแล้วไหม
ล้าน
เดี๋ยวผมจะ test alarm ให้พี่ดู
อันนี้น่าจะ
กรณีที่ว่า
ถ้ามันปั๊มมันใบพัดมัน
ล้านมั้งเนี่ย
อ่า
ไอตัวเนี้ยที่ผมบอกว่ามัน alarm เพราะอะไรวะพี่ เพราะว่า ไอตัวเนี้ยมันมีตัว overload
อ่าแล้ว
ผมตั้ง overload ไว้เนี่ยที่ค่ามาตรฐานของปั๊มนะพี่
นั่นนี่กระเป๋าหน้ารถ หน้ารถ
อืม
คือถ้ามันกินกระแสสมมติเกิน 1.6 แอมป์อย่างเงี้ย
อืม
แสดงว่ามันจะสั่งปั๊มตัดทันทีสั่งนี่หมายถึงว่าตัวเบรกเกอร์นะพี่ คือเบรกเกอร์ไม่ได้ off นะพี่แต่ปั๊มเนี่ยมันจะตัดการทำงานทันทีถ้ามันกินกระแสสูง อันนี้เหมือนตัว protect ของปั๊มกันมันไหม้
ไม่แล้วกรณีที่ว่ามันโหลดแล้วเรากดโหลดเลย
อ๋อถ้ามัน load ใช่ไหมพี่
เออ
ถ้า overload แล้วเนี่ยพี่ห้ามไปดับไฟเองอะ
เออ เออ
ต้องเช็คปั๊มก่อนว่ามันเกิดจากอะไร
ใช่
ถ้ามันเกิดจากขยะก็เอาขยะออก ถ้าขยะไม่มี
เออ
ลองมาวัดจับกระแสตอน run ว่ามัน run สูงเพราะอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ load เพราะว่ากระแสกินสูง
คือระบบที่ผมว่านะถ้ามันโหลดปั๊บเราจะกดตรงเนี้ยตัวสีฟ้า
แล้วพี่ก็ไปเปิดใหม่ถูกไหม
เออเราจะออฟไปก่อน
อันเนี้ย อันนี้ผิดวิธีนะพี่
คิดเลย
ผิดเพราะว่า เหมือนพี่ reset start ใหม่อะ
เออ
แต่พี่ยังไม่ได้ไปแก้เลยนะ
อย่าง
พี่ยังไม่ได้ไปยกปั๊มแก้ปุ๊บ ถ้าพี่ทำอย่างเงี้ยบ่อยๆนะ มอเตอร์จะไหม้ เพราะเหมือนพี่ไปกด reset คือ reset แค่ดับไฟไง ไอตัวนี้คือ reset ดับไฟ แล้วพี่ก็ไปสตาร์ท
ใช่
ใหม่พอพี่ทำย้ำๆอย่างเงี้ยอยู่ 3-4 รอบนะ เดี๋ยวปั๊มก็ไหม้ <laughs> คือ
ก็ต้องไปดู
ต้องไปเช็คก่อนว่าปั๊มมันเกิดจากอะไร
ครับผม
แต่ส่วนใหญ่นะที่ผมเจอนะขยะก่อนเลย
ขยะอืม
อันนี้ผมจะ test ว่ามัน overload เนี่ยไฟมัน
อ่าแล้วเนี่ยนะ
อันนี้เช็คเฉยๆ
อืม
อย่างเงี้ยผมเมื่อกี้ผมไปติ๊กตัวที่2ผมลองติ๊กตัวที่1ด้วยนะ ตัวที่1
ตัวที่สองก็ FP2 มันโชว์ไฟ FP2
อ่าโหลดทั้งสองตัวแล
อันนี้ผมเช็คทุกตัวเลยนะพี่
ครับ
โชว์ไฟโชว์ทุกตัวเลยนะ
ทุกตัวแล้ว
ครับ
overload หมด
เอ๊ะแต่ตัวนู้นมันเป็นถ้ามันโลมันเป็นไฟสีเหลืองน่ะ
ที่นู่นนะ
เออ
อ๋อ
อ๋อ overload สีไม่เหมือนกันพี่
เออ
แต่อันนี้มาตรฐาน
สีแดง
อ่า
สีแดงพี่
ชาลานิมิต
แต่ไอ้สีเหลืองมันคือโชว์สถานะลูกลอย
วาย ลายไฮอาราม
แต่ผมว่าสีแดงมันเหมือน emergency นะแบบว่าฉุกเฉินว่ามันมีปัญหาเนาะ
ครับ ใช่ สีแดงนี่ก็อันตรายแล้วมีปัญหาแล้ว
ครับแต่แสดงว่าอันเนี้ยผมไฟติดหมดทุกตัวเลยแสดงว่า
ครับโหลดหมดแล้ว
ต้อง โหลดหมด อันนี้ผมมา
อืม
reset เพื่อดับไฟก่อน
อืม
จะดับไฟเอ้ยดับเสียงเนี่ยมีที่กดนี้ก็ได้
อ๋อ
หยุดไว้ก่อนแต่ไฟไม่ดับนะแค่ปิดเสียงไอ้เนี้ยปิดเสียง
อืม หนวกหู อืม
แต่ถ้าเปิดก็คือปล่อยอย่างเงี้ย เสียงก็มา
ปิดกดใช่ไหม
ใช่ ให้รับรู้ว่ามันมีปัญหาอยู่
เวลาเปิดอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อเปิดประเด็นว่า
ใช่ฮะ ปิดครับ
ครับ
แต่ถ้าดับไฟก็คือ reset overload
อืม
ก็ reset ทั่วไป
กด ตัวสีฟ้าแล้วมา
ใช่
เออ
อันเนี้ย reset แต่พี่ต้องไปแก้แล้วนะ <laughs> พี่ถึงจะมาดับได้นะ
<laughs> ถ้าไม่มีอะไรไปทางมันคงไม่โลหรอกใช่ไหม
ส่วนใหญ่นะพี่ ปั๊มไหม้มาแล้วค่อยบอก คือไป reset เปิด reset เปิดนะ
ใช่
และไอ้พวกนี้มันไม่ค่อยอยู่ในประกันนะพี่ เพราะหนึ่งถ้าเกิดจากขยะเนี่ย ไม่มีปั๊มที่ไหนรับประกันพี่ เพราะขยะมันคือสิ่งแปลกปลอมที่มันเข้ามาในระบบเนาะ
ใช่
เพราะฉะนั้นผู้ดูแลก็ต้องคอยเอาออกคอยกำจัดเนาะช่วยกันดูแล แล้วมันก็จะลดเรื่อง
อันนี้คงไม่น่ามีปัญหาอะไรไม่เหมือนอันนู้นเยอะ
นุนเยอะใช่ไหมบ่อสูบใช่ไหมพี่บ่อสูบใหญ่
เศษผ้า ใช่
ๆ
ใช่
ที่เป็น ลึกๆอ่ะ5 เมตรประมาณนั้นอ่ะอันนั้นขยะติดแน่นอนเพราะว่ามันรับน้ำเสียทั้งโรงพยาบาลเข้ามาอยู่ในนี้
เออ ใช่
บางทีผมเจอนะไป
มันมีบอ
ผมเนี่ยไปเปลี่ยนปั๊มซ่อมปั๊มเนี่ยชุดนี้เลยเนี่ยเพิ่งไปเปลี่ยนมาโรงพยาบาลอะไรนะกำแพงแสนนะใช่ไหมป๋าไปเปลี่ยนปั๊มบ่อสูบ มีทุกอย่างอะพี่ โคลน แล้วก็อะไรนะเสื้อ
เนี่ย
บางทียังมีเสื้อมี
เกงในก็มี
ไอ
ปานามัย
ผ้ากำม้าก็มี
ขวดเหล้ายังมี
พี่เคยเห็นไอ้ถังแกลลอนที่เป็นถังน้ำแกลลอนมะ
อืม
ใสๆใหญ่ๆอ่ะ เอออย่างนั้นยังมีเลย
แล้วมันเข้าไปได้ยังไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่หลุดมาหมดอ่ะ
เออ อะไร ก็เป็นระบบปิดไม่รู้มันเข้าไปได้
มันก็ผ่านหมด
อย่าทำฝาแตก
ไง ไม้หน้าสามก็มีของผมอ่ะ
เสน่ห์จันสี
เอาไหมหน้าสาม
ไม้หน้าสามนี่ผมคาดว่าตอนเขาทำบอซูบเขาไม่ได้เอาออก
เสน่ห์จันสีทำแตก
ไม่รื้อหมดรื้อออกไม่หมด
มานะ ใช่
อันนั้นมันรวมทั้งโรง
แล้วก
โบกรถลูกป็
พยาบาล
ไม้
ระมาณ
ถุงขยะดำ
อัดหน้าสาม
1,200 กว่าบาท
นี่คือตอนนั้นก็
ถุงมือ
ขาด้วย
ถุงขยะดำเนี่ยไปอุดไม่ท่อตอนนั้นก็
ทำฝา
คงไม่ให้น้ำมันเข้าไปแหละ
เทปูนลงข้างล่าง
ครับ อันนี้สถานะ
ก็ลืมเอาออก
ดูลงเลย
overload นะพี่
ทำเป็นปีกนกอย่างนี้นะ
ครับ
สถานะ run ก็คือเขียว
เทให้มันอย่างเงี้ย
อืม
อันเนี้ย run
อืม
เมื่อกี้ผมเปิดปั๊มสูบมันก็เลยทำผมลองเปิด
เทให้สโลปอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
จะลบได้ไง
ปั๊ม เติมอากาศแล้วกันมันไม่ค่อยมีผลอะไร อันนี้สถานะ
ปูน
run
ขึ้นอย่างนี้ให้ตรงกลางเป็นร่องท่อเลย
อันนี้คือ manual นะพี่
แน่นอน
สั่งเปิดก็คือเปิด
บอเหมือนบอยนั่นโอ้
อันนี้คือ off ตรงกลางก็คือ off
เอา
บอตกตะกอนอ่ะ
off อันนี้คือ auto
ทำพื้นเทพื้น
ออโต้ขวามือ
เออเทให้มันทะลุขึ้นอย่างนี้ขึ้นอย่างนี้
auto auto เนี่ย
พื้นเดียว
สอง
เออ
มันจะทำงาน
ฝั่ง
ตาม
ทำมันนี้ไม่ทัน
manual ก็คือ
ตัวถาม
สั่งปุ๊บทำบิดปุ๊บทำแต่ auto เนี่ยบิดไปเนี่ยมันยังไม่ทำนะพี่มันขึ้นอยู่กับ
เลยกอเรียงเนี่ย
ไอตัว
ถ้าไม่ทันน้ำมันมาตลอด
ฝาผมฝากจับหน่อย สองฝาเลยสองฝา มันขึ้นอยู่กับถ้า auto นะพี่ มันขึ้นอยู่กับหนึ่งลูกลอย
อิดแล้วก็ฉาบฉาบ
สองก็คือ timer
อิด
timer ที่เราตั้งของแต่ละบ่อครับ อันนี้ก็ timer นะพี่ อันนี้ก็ timer เหมือนกัน เพียงแต่ timer คนละชนิดครับ timer หมดเลยอันนี้ก็ timer
ขอตั้งด้วย
แต่อันเนี้ย timer แบบเนี้ยมันจะเป็นแบบเข็ม 24 ชั่วโมง ถ้าพี่ดูตามนาฬิกาเนี่ยมันเหมือนนาฬิกา
ที่แทน
นาฬิกาเราเลยนะ ตอนนี้มันประมาณทำไมตั้งเป็น
เรือสีดำ
9 โมงเช้า
เรือสีด
เออนั่นแหละ
หรือว่าไป off main ไว้
ำให้เกณฑ์ให้อยู่แล้วแต่ยังว่าหาย
วิธีการตั้งเวลานะพี่
ไปชื่อ
ตอนนี้มันกี่โมง
ไงได้
สี่
แล้วก็ต้องอุด
2 โมงครึ่ง2 โมง 40ประมาณนี้
ข้ามน้ำ
อันนี้ผมจะตั้งเวลานะ
กูบอกพี่โอแล้วปัญหาเกิดจากอะไร ที่น้ำฝนมันเข้ามาน้ำตายขานของมัน กูจะที่บอกพี่โอแล้ว
พี่ดูตรงเข็มในเนี่ยมันคือ
เลยกู
จะใกล้เลข2แล้วไหมพี่
เขาไปคุยกัน
เมื่อกี้มันบ่าย 2:40เดาๆนะ40 40อ่ะ39ก็ได้อ่ะ39อันนี้คือ39อันเนี้ยมันคือเวลาจริงมันชี้มาเนี่ย แสดงว่าอันเนี้ยประมาณ10 14ถึง15มันก็ประมาณบ่ายสองกว่าๆถ้าดูเข็มนอกนะพี่ เห็นปะเข็มนอกก็คือบ่ายสองถึงบ่ายสาม
ใช่
เข็มในก็คือเนี่ยบ่ายสอง
อืม
เข็มในมันจะมีถึงแค่เลข12ไง
เหมือน
แต่เข็มนอกมัน24เลย
งาม
เนี่ยถ้าสมมติผมตั้งอีกตัวหนึ่งนะพี่
นั่งอยู่ค่ะ
ผมก็เลื่อนมาบ่ายสองตอนเนี้ยถ้าตั้งจริงเนี่ยมันประมาณ9 โมงกว่าๆ9 โมงเช้านะพี่
ครับ
ผมจะตั้งให้มันประมาณบ่ายสองผมก็หมุนมาอ่ะสองกว่าๆอ่ะอันนี้คือสองตรงนะพี่
สองตรง
อันนี้สองตรงมันก็คือตรงตรงนี้เลยเนี่ย14ตรงกับเลขตรงนี้เลย ตรงเข็มไอ้ตรงลูกศรเนี่ยแสดงว่าบ่ายสองเป๊ะเลย
สอนนี่ใช่ไหมเนี่ยไหม
ใช่ใช่มันคือ14บ่ายสองละอ่ะผมจะให้มันบ่ายสองกว่าๆใช่ไหมพี่
อืม
บ่ายสอง39อ่ะเนี่ยมันก็อยู่เข็มนี้ อันนี้คือตั้งเวลาจริงละ
อืม
เพราะฉะนั้นสถานะผมก็มาดูว่า ไอ้ตัวเนี้ย timer ตรงเนี้ยมันจะมีเป็นภาษาอังกฤษเนาะพี่
อันนี้ก็สอนดีนะสอนดีวะ
มันจะ มันจะเป็นภาษาอังกฤษ
ใช่ไหม
มันบอกว่า
สอนละเอียดดี
outside เนี่ย outside คือเข็มออก เข็ม
Inside ล่ะ
inside คือเข็มใน เข็มในก็คือเข็มที่ดันเข้ากับดันออก
นั่นนะ present time
อันนี้คือดัน อันนี้คือตำแหน่งมันอยู่ตรงเข็มด้านออกใช่ไหมพี่ ผมก็มาดูว่าสถานะตอนนี้มันคืออะไร on แสดงว่าเข็มออกที่มันลูกศรมันชี้อยู่เนี่ยมันคือสถานะ on นะ ถ้าผมหมุน หมุนไปตรงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
แล้วเวลามันเอาไว้ทำอะไรอะ
ปุ๊บ
ให้ตั้งไอ้ลูกลอย
อันนี้จะเป็นพวกเครื่องเติมอากาศส่วนใหญ่
เออเติมอากาศแล้วสลับกันทำไง
ว่าให้มันตั้งทำงาน
สลับกัน
เมื่อไหร่อะไรเงี้ย
เออ
อย่างตอนเนี้ย
ไม่แล้วนี่ตั้งไว้หมดแล้วใช่ไหม
ตั้งไว้หมดแล้วพี่
ตั้ง9 โมงเนี่ยเหรอ
ความจริงอันเนี้ยผมว่า ตอนนั้นเขาน่าจะ off ไฟอยู่ เข็มมันก็เลยเรียงเหมือนกันหมด
ไม่ถ้า off แล้วเข็มมันตีมัน
คือถ้าไอเนี่ยไฟ main ไปจับไฟอ่ะ ไอตรงนี้มันจะหยุดหมดเลยพี่
เออ
เอ๊ะ
อ้าวแล้วถ้าหยุดแล้วเราก็ต้องมาตั้งใหม่กรณีไฟดับอ่ะ
ใช่ ถ้าไฟดับนะพี่แต่อันเนี้ยมันดีอยู่อย่างมันมีถ่านสำรอง
เออ
ผมไม่แน่ใจว่าเขาใส่
มีครับมีถ่าน
เราแกะ
นั่น
ไอ้นี่ยังนะ
ถ่านเขามีมาให้เลย
ไม่แต่เราต้องแกะไอ้
ถ่านนะอย่าง
ใช่ อย่างเนี้ยอ๋อเดี๋ยวแกะเลย
ยังค่ะ
<laughs> อย่างเนี้ยเดี๋
ยังค่ะ
ยวผมอธิบายเสร็จเดี๋ยว เนี่ย มันจะมีถ่านสำรองพี่ ถ่านสำรองตัวเนี้ยไว้สำหรับ สมมติไฟตกไฟดับ
อืม
timer มันก็ยังเดินอยู่ มันโดย
อืม
อืม
ใช้ไฟสำรองตัวเนี้ย
เออ
มันเป็นถ่านเหมือนแบตอะแบตเตอรี่
อืม อืมอืม
ทำงานจ้า
แต่ ถ้าพี่ไม่ใช้เสียบไว้มันก็ยังชาร์จไฟกลับเข้าไปสำรองในแบต
แล้วมีอายุการใช้งานไหมล่ะ
ตัวเนี้ย มันก็มีพี่ก็มันก็เหมือนถ่านชาร์จไฟอะมันก็มีอายุปี2 ปีมันก็อาจจะเสื่อมแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ แล้วกรณีที่มันหมดอายุอ่ะทำไง
แต่ หมดอายุก็ต้องเอาถ่านมาเปลี่ยนครับ
อ้าว ใครเปลี่ยนอ่ะ
อันนี้มันเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะพี่เนี่ย
เออแล้วไปซื้อยังไงล่ะมันหาซื้อได้ตาม
ไม่เราต้องเข้าแผน
อืม
เนี่ยมันก็จะมีพวกถ่านแต่ผมมองว่า โรงพยาบาลอะไฟตกไฟดับอะยากใช่ไหมพี่
เขามี
ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเขามี
เนี่ย
gen มีนู่นมีนี่ไง
อืมใช่มีเจนมีเจน
เออมันมีหลาย
มันมีไหลแต่อันนี้ไม่ผ่าน
มันมีขั้นตอนระบบ
gen นะพี่
อ้าว
<laughs>
เพิ่งดับไปเมื่อวันแรกที่เปิด
อันนั้นหนูกัดสายไฟ
วันแรกอะที่มาเปิด
ดับอ่ะ
อันนั้นหนูกัด
ตึกอะไฟดับ
อันนั้นหนูกัดสายไฟอ่ะ
ผมเห็น
รู้มันมากัด
วันแรกนะที่
อ๋อที่ว่าหนู
ใช่ค่ะ
วันแรกที่มาเปิดตึกเลยไฟดับ
ตาย
ค่ะ
เพราะว่า
หนูตัวเบลิ่มเลย
แต่ไอ อันเนี้ยมันไม่ผ่าน gen ยกเว้น
หนูตายไหมหนู
หม้อแปลงช็อตหม้อแปลงอะไรอ่ะ อันนี้ดับด้วย
อืม
เพราะเขาไม่ให้เอาไฟจากอาคารไง
ฮึม
<laughs> ผมก็ไม่รู้
อันนี้หนูจำได้ว่า
แล้วมัน
เหมือนกัน
แปลงเลยค่ะ
ดับบ่อยป่ะไม่รู้อีกเกาะหวายเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าวันแรกจะเปิดตึกกระดับน่ะลิฟต์
ไม่
อันนั้นหนูเข้าไป
ก็เสีย
ได้บอกเจ้า
ได้
วันแรกเลยนะลิฟต์ก็เสีย
ที่เขาหรือเปล่า เจ้าที่แรงนะ
อืม ดีแล้วลงทันใช่ไหม
ที่นี่เป็นที่ฝังศพเก่าเนาะ
เออเขาว่าเป็นฮวงซุย
จริงพี่ผู้รับเหมายังว่าบทจะฟังเต็มเลย
อ้าวแล้วผมมานอนตรงนั้นไม่เห็นได้หวยเลย
อ้าว
มันนอนอยู่ตั้งหลายคืน
ไม่ขอเขานี่
เออ
แต่เดี๋ยว
ไม่รู้เพิ่งรู้วันนี้
ผม train พี่เสร็จอ่ะเดี๋ยวผมให้ช่างเขามาเสียบแล้วก็ต่อถ่านไว้เลย
โอ้โห
เป็นไอ้นี่คะเป็น
และไอ้นี่ก็ตั้งอะไรไว้
สุสาน
หมดแล้วใช่ไหม
จีน
ตั้ง
ผู้คุม
นะ
ไว้หมดแล้ว
เอ้ยเขาเรียกอะไรนะ
ถ้าพี่จะไปดูว่ามันตั้งเวลาเมื่อไหร่
สมัยก่อนน่ะเขาปาหาแดนประหารน่ะ
โอ้แดนประหารเหรอ
ไปดูในคู่มือแต่เดี๋ยวผมอธิบายคร่าวๆว่ามันตั้งประมาณไหน
แรงจริง
โรงเรียนนู่นน่ะโรงเรียนตากสินน่ะกว่าจะ
อย่าง
นั่นแหละน่าให้ช่างไฟฟ้ามาดูด้วยเนี่ยเกี่ยวกับ
นั่นน่ะคนตายไปตั้งเยอะแล้ววิศวกรตาย
ที่นี่เขาพูดเหมารู้สึกสบายเลยนะ
เพราะว่าผมไม่ค่อยถนัด
อืม
ของหนู
อ๋อ
ถนัดแบบมือมากกว่า
ก็โดน คุณนกอะค่ะที่ว่าไปแต่งงาน
อืม คุณน้อง
เขาต้องไอ้นี่ก่อนนะส่วนใหญ่เขาก็
เป็น
ไฟฟ้าก็แนะนำ
ขอเข้ามาอะไรกันก่อนนะ
ช่างไฟฟ้าเขาอาจจะดูได้แค่พวกเรื่องเกี่ยวกับสายไฟอะแต่ไอเรื่อง
แต่หนูว่านอนหนูก็ขอก่อนแล้ว
ฝั่งนู้นน่ะอุ้ยตาย
ควบคุมระบบ อาจจะต้องให้ผู้ดูแลระบบอะต้องรู้ก่อนควบคุมระบบนะพี่
ก็ที่ว่าจะไปแต่งงานเนี่ย มาตอนเช้า
ครับผม
ส่วนถ้ามันมีปัญหาที่อุปกรณ์ไฟฟ้าก็ให้ช่างไฟมาดู
แล้วคน
เป็นแดนประหารเก่า
มันจะแยกเป็นเหมือนสอง part นะพี่
ครับผม
เพราะว่าถ้าพี่จะให้ช่างไฟมาดู พี่ก็ต้องรู้แล้วว่า
ไม่รู้หรอก
มันมีปัญหาใช่ไหม
ตอนรปภมาอยู่บอกร้อนมากเลย
ใช่ไหม คนดูระบบจะต้องรู้ก่อนว่ามันมีปัญหาตรงไหนถึงจะให้ช่างไฟมาดูต่อครับผม
ตี 4 ตี 5 มาร้อน โคตรร้อนเลย
แล้วอยู่คนเดียวเนอะ
อันนี้มันตั้งเวลาไว้หมดแล้ว
ว่าไป สั่งไว้หมดแล้วไหม
ไม่งั้นเขาจะล็อกประตูนี่
ครับ
อืม
น้องเขาตั้ง
เอาประตูเป็น
พี่ยุทธโอเคยังเนี่ยหนูจะได้22หนูจะได้ปิดแล้ว
ไว้หมดแล้ว
ปิดเลย
ครับ
โอเค
โอเคละ
ส่วนเวลาการ
ไม่